ครับสำหรับหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อของงานแคชเชียร์นะครับ เวลาที่แคชเชียร์ปิดรอบหลังจากที่ตนเองได้ทำงานมาเสร็จแล้ว แล้วก็ต้องปิดรอบเพื่อที่จะส่งรายได้ให้กับทางบัญชีนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาที่แผนกการเงินตรงนี้นะฮะแล้วก็พนักงานเก็บเงินปิดรอบ ทีนี้เวลาที่เราจะปิดรอบเราต้องตรวจสอบก่อนว่าเราได้บันทึกรายการเข้าไปครบถ้วนไหมนะครับ ถูกต้องไหม ก็คือเราจะตรวจสอบในเรื่องของรายการกับตรวจสอบในเรื่องของการเก็บเงินจากลูกค้า เรื่องของรายการเราก็คลิกเข้าไปนะครับ ตรงรายการก็จะขึ้นรายการที่เราบันทึกเข้าไปในรอบของเราว่า มีการบันทึกอะไรเข้าไปบ้าง อย่างเช่น บันทึกห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นเรื่องของค่าเรือคายักด้วยยอดเงิน สองร้อย บาท เราก็เช็คกับบิลของเราว่าตรงไหมนะฮะ ถ้าตรงก็ก็ก็คือถูกต้อง แล้วก็จะดูว่าเราบันทึกเข้าครบไหม มีบิลอะไรที่เราลืมบันทึกหรือเปล่านะครับผม ถ้าถูกต้องเราก็จะไปในหัวข้อต่อไปก็คือเรื่องของการรับชำระเงินจากลูกค้า เราก็จะตรวจว่าวันนี้รอบของเราได้รับชำระเงินเข้ามา แล้วเราบันทึกเข้าไปได้ถูกต้องไหม รายการถูกต้องไหม อย่างเช่น เรารับเข้ามาจากลูกค้าเป็นเงินสด เราก็ต้องบันทึกเงินสด ก็ถือว่าถูกต้องด้วยยอดเงินที่ตรงกัน แต่ถ้าเรารับเป็นเงินสด แต่เราบันทึกเป็น credit card เนี่ย เราก็ต้องมาแก้นะครับ โดยไปที่ห้องลูกค้าแล้วแก้จากเงินสดให้เป็น credit card นะครับผม แต่ถ้าถูกต้องทุกอย่าง เราก็จะต้องทำการปิดรอบนะครับ ก็คือมาที่ปิดกะ แล้วก็คลิกเข้าไป ทีนี้การปิดกะเนี่ยก็คือของวันนี้เราก็ process นะครับ ก็จะได้ยอดเงินที่เรารับเข้ามานะฮะ อย่างเช่นณที่นี้เนี่ยเรา check out group ไปนะครับ แล้วก็กรุ๊ปนั้นจ่ายเป็นเงินสด ก็จะขึ้นเป็นเงินสดมาให้ เราก็ต้องส่งเงินสดกับบัญชีคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้าวันอื่นกะอื่นมีมากกว่านั้นก็จะขึ้นเป็นในตารางนี้ทั้งหมดออกมานะครับ หลังจากเราตรวจยอดเงินถูกต้องตามเก๊ะตามอะไรเรียบร้อย เราก็จะทำการปิด shift ของเราก็คือตรงนี้นะฮะ กดปิด shift เพื่อที่จะให้เครื่องคอมพิวเตอร์ปริ้นใบปิดรอบให้เราหนึ่งใบนะฮะ ใบปิดรอบก็คือใบนี้ จากนั้นเราจะเอาใบนี้นะฮะกับใบบิลของแขกหรือ folio เนี่ยแนบเข้าหากันพร้อมกับเงินสดไป drop ไป drop ให้กับทางบัญชีนะครับผม เพื่อที่จะให้ทาง Night Audit เข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปิดสิ้นวัน อันนี้ก็คือวิธีการปิดรอบของของแผนกทางด้านการเงินนะครับ